ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
มันเดินทั่วหัวคุณเดินไปเดินมายั้วเยี้ยแล้วมันก็จิกลงไปในหัวคุณเนี่ยแล้วมันก็ อย่าให้พูดเลย
โอ๊ย โอ๊ยนี่ทำไมน้ำเย็นอย่างนี้ล่ะน้ำอุ่นๆไม่มีหรือไงนี่คุณนี่มันน้ำตกนะเย็นๆอย่างนี้แหละถึงจะสะใจ อ่ะนี่พี่จามแชมพูซองละบาทหาซื้อได้ตามตลาดบ้านนอกทั่วไป แน่ ฉันไม่กลัวหรอกนะไอ้ตัวบ้าอะไรเนี่ยแต่จะเอาแชมพูกิ๊กกักอะไรนี้มาใช้กับผมฉันไม่ได้นะ โอ๊ย โอ๊ย ให้ตายสิ ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะต้องมาหลุดเข้ามาอยู่ในไอ้ที่ที่มันหลงยุคแบบนี้โอ๊ยเจ็บเบาๆดิ ดูสิทำอะไรเองก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้หมอก็ไม่มีพยาบาลก็ไม่มีฉันบอกโอ๊ย
นี่
นี่ ราดน้ำให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ ดูสิเข้าหน้าเข้าตาเข้าปากฉันหมดแล้วโอ๊ยฉันพูดอยู่ไม่เห็นเหรอ นายแกล้งฉันหรือไงเนี่ยฮะ
เอา
นี่
รู้ก็ดีแล้ว ถ้าไม่อยากให้น้ำเข้าปากนะคุณก็ปิดปากเอาไว้อย่าพูดมาก
เฮ้ยไอ้จอม
อะ
ทำอะไรวะเสียงดังลั่นเลยว่าท่าทางสนุกกันเว้ย
กำลังสระผมให้คุณก็อยู่ลุง
อ๋อ
ไม่ได้สระมาตั้งหลายวันแล้ว
ตั้งแต่มาเนี่ย2 อาทิตย์แล้วนะไม่สระนี่ดูไกลๆน้ำดำว่ะนี่ถ้าไว้อีกหนอนคงเป็นยางมะตอยนะ
แน่ หัวเราะอะไรกันฮะ ฉันไม่ใช่ตัวตลกนะจะบอกให้พวกนายไม่รู้เหรอฮะว่าฉันเป็นใครเนี่ย
แหม ล้อเล่นก็ไม่ได้เฮ้ยกระชายไปทำกับข้าวกินดีกว่าเว้ยไป
นี่
ไป
หัดปกครองคนของตัวเองหน่อยนะ ไม่ให้มายืนหัวเราะฉันเห็นฉันเป็นตัวตลกอะไรแบบเนี้ย
คุณผมไม่เคยทำอย่างนั้นนะผมไม่เคยปกครองใครอ่ะ และที่เขาพูดเล่นกับคุณอย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นตัวตลกหรอก เขาพูดเพราะว่าเขาเอ็นดูคุณ แต่คุณต่างหากที่ทำเหมือนเขาเป็นตัวตลกอ่ะ
ฉันทำอะไร
ก็ที่พูดเมื่อกี้ไงคุณไม่รู้เหรอว่าเขารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อ่ะแล้วที่พวกเขาหัวเราะเยาะฉันล่ะ ฮะไอ้เรื่องไอ้ปลาสำลักบินอะไรนั่นและแถมยังเรื่องสระผมนี่อีกเขาไม่คิดเหรอว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันนี่ถูกเลี้ยงมาให้เป็นผู้นำคนนะแล้วทำไมคนเห็นคนอื่นยืนหัวเราะเยาะแบบนี้ถ้าคนอื่นเขาเห็นเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงฮะไม่อายเขาตายเหรอ
คุณเวลาที่คุณอยู่ที่เนี่ยนะมันไม่มีใครเข้ามาเห็นคุณหรอกนะ และผมอยากจะบอกคุณนะเวลาที่คุณอยู่ที่นี่คุณไม่ต้องมานั่งวางมาอะไรหรอก เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรอย่างที่คุณคิดเลย และถ้าคุณไม่อยากทำตัวเป็นคนตลกในสายตาของพวกเขาเนี่ยนะ คุณก็พยายามอย่าทำตัวแปลกแยกจากคนอื่นเขาสิ มันก็แค่นั้นเองอ่ะ
มัน
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ